สวัสดีครับผม แฟนคลับ แฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 16 มื้อเลขออกครับมื้อนี้ เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ตามคอกเด้อครับเด้อ งัวหูกระทบแม่นี่เนาะครับเนาะ หูกระทบ เพราะว่าลูกกระทบแล้วครับผม นี่นะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกเด้อครับเด้อ แม่ลูก ลูกแม่ครับผม เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ สายหูกระทบนะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับของฮั้วเฉ่าเย่าถามหา แม่ลูกคมนี่ก็เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ 95,000 ครับ 95,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นสมสติงเล่ไว้ครับนี่ แล้วใบหลอดเพิ่นเฮ็ดเสียเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันได้ครับนี่ สติงเล่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ม้วนร้อยนะครับเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สติงเล่ แม่เพิ่นนี่ความสูงหลายนะครับเนาะ ความสูงอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า 150 บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ แปะๆ แมะๆ 160 พุ้นนะครับผม นี่ครับ ลูกสาวเพิ่นตัวที่สอง สมบราห์มันมาเนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นโค้มตัวมา ตัวนี้เพิ่นโค้มตัวมาเนาะครับเนาะ ออกสไตล์บราห์มันครับผม ไทยๆ เฮา หางเลิกลามดีคือกันกับแม่นะครับเด้อ งัวแม่นี่ พุ้นนะครับ หางเลิกลามเป็นลาม เฉดสีแดงเป็นแดงครับผม แดง แดงจนเกินแดง ดังหนึ่งไร่แตงรังสิตนะครับ ใกล้งัวแดงเพียงนิด โอ้ ใจเราเฝ้าแต่คิด คิดอยู่หั่นนะครับ เห็นงัวแดง ป๊าด คือแดง จบแดงงามดีแท้โลดนะครับ ฮั้วเฉ่าเย่าคือกันนะครับเด้อ เห็นงัวแดงๆ นี่บ่ได้ครับ ตามท้องตลาดคือกัน เอา มาเข้าเรื่องงัวมันครับผม ในด้านกีบเล็บกีบเท้านี่ เบิดเท่านั้นนะครับเด้อ ทางงาม เป็นงัวบดๆ คอเข้าดำ กีมีดำ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ กีบเล็บกีบเท้า เบิดอยู่นี่แหละครับ ทางงาม ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ เมื่อแฟนเพจแฟนคลับอยากแยกไปก็ได้เด้อครับเด้อ โอ้ย มักแต่แม่มัน เอาแต่แม่มันบ่ได้บ่เนาะ ซื้อหนึ่งได้สองบ่ได้บ่เนาะ เอา โทรมาคุยกันได้เด้อครับเด้อ ไม่ว่าสิมักแต่ลูกสาวเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะ หรือว่าสิยกไปแต่แม่เพิ่นก็ได้ มักแบบใดเอาแบบนั้นครับผม ฮั้วเฉ่าเย่าตามใจแฟนเพจแฟนคลับคือเก่าล่ะครับ ฮั้วเฉ่าเย่ายังตามใจแฟนเพจแฟนคลับคือเก่าล่ะครับ เอาไปบ่ได้โดน รับประกันได้กินน่องนะครับเด้อแม่นี่ ถกถอนหางงกหางดอกรับประกันให้ครบครันเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกโคมนี่เบิดเท่านั้นครับ ถ้างาม ใหญ่ก็จริงเด้อครับเด้อ งัวแม่นี่ แต่ว่าลูกปีละตัวครับ นี่เบิ่งเอาเลยครับ ท้อง 5-6 เดือน สิเข้า 7 เดือนนะครับ งัวใหญ่ๆ จั่งซี้ก็หายากเนาะครับเนาะ ที่ว่าให้ลูกปีละตัว ปีละตัวนี่หายากอยู่เด้อครับเด้อ มีแม่นี่แหละครับผม มาพ้อพอดีเนาะครับเนาะ เปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาก็ 95,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับผม ขึ้นรถนี่ แหนบนี่ ฮ้องดังเอียดเอียดนะครับนี่ เฉพาะชั่งโลขายก็ได้เนาะครับเนาะ สองตัวนี้ ชั่งโลขายให้ในราคาเนื้อเลยนะครับนี่ ในราคา 95,000 นะครับเนาะ สองแม่ลูกนี่ เอา แฟนเพจแฟนคลับ คิดมักอยากได้ก็ทักมาโทรมาเด้อครับเด้อ แม่ลูก ลูกแม่ เรื่องคอเรื่องท้องหลาย ทั้งแม่ทั้งลูก ที่สำคัญแม่ก็ใกล้สิคลอดเนาะครับเนาะ ถ้าอดถ้าบ่โดนก็คลอดเนาะครับเนาะ ได้กินน่องครับ อยากกินน่องงัวก็บ่ได้สรรหาซื้อน่องงัวยากเนาะครับเนาะ เอาแม่นี่ไปได้กินน่องแน่นอนครับ แต่ว่าคันคลอดบ่ดูแลเพิ่นดีๆ แม่เพิ่นลักกินเด้อครับเด้อ ฟ้าวเด้อครับ บ่ได้กินน่องเพิ่นเด้อ เอา คลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คิดมักอยากได้ หรือว่าสิแยกก็โทรมา สิแยกแม่ มักแม่หรือมักลูกก็โทรมาครับผม แยกให้ได้เนาะครับเนาะ เอาละ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ